ครับนะฮะซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะรับรางวัลนะครับจากต้นรักสตูดิโอนะฮะแล้วก็
ค่ะ
gift voucher จากร้านชลาชนไลฟ์สไตล์นะครับเดี๋ยวขอมอบรางวัล
ค่ะ เอามอบให้คู่ที่หนึ่งก่อนเลยดีไหมคะพี่ทาค่ะ
นี่ครับชนะเลิศนะครับ
ชนะเลิศนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ
นี่ครับจาก ITV นะครับและต้นรักสตูดิโอและ
ขอบคุณค่ะ
ชลาชนแฮร์สตูดิโอนี่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ส่วนรางวัลที่สองค่ะ
ครับนะฮะ
คุณสหชัยกับคุณมะลิวันวิลาสุวรรณนะคะแพ็กเกจถ่ายภาพจากต้นรักสตูดิโอ
นี่ครับ
ห้าหมื่น บาท แล้วก็ gift voucher จากชลาชนแฮร์ไลฟ์สไตล์นะคะ
ครับนะฮะ
รางวัลที่สามนะคะเอ่อรางวัลชมเชยสามรางวัล
นี่ครับ
ค่ะคุณเจริญคุณนงเยาวนะคะแล้วก็คุณวีระศักดิ์กับคุณมณีรัตน์โคสุรัตน์นะคะแพ็กเกจถ่ายภาพจากต้นรักสตูดิโอ
ของ คุณเจริญนะครับ คุณวีระศักดิ์และคุณมณีรัตน์นะครับนี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
สองหมื่น บาทแล้ว gift voucher จากชลาชนแฮร์ไลฟ์สไตล์
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะนี่คือคู่รักนะคะที่ส่งภาพแห่งความรักเนี่ยมาร่วมรายการกับเรานะคะแต่ว่าคุณผู้ชมอีกส่วนหนึ่งนะคะก็ร่วมโหวตกันนะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการได้รางวัลของทุกๆคู่นี้นะคะวันนี้ก็มาด้วย
ครับตอนนี้ก็อยากจะให้แต่ละคู่นะครับได้เล่าถึงความรู้สึกพิเศษที่วันนี้ได้รับการโหวตนะฮะเป็นทั้งระดับสามระดับสองระดับหนึ่งเริ่มจาก คู่นี้ก่อนเลยนะครับเชิญเลยครับสักเล็กน้อยครับการได้มาร่วมรายการ
ขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณทางรายการนะครับที่ได้ส่งสัญญาณที่ทำให้ประชาชนทั้งหลายมีความรู้สึกว่าคำว่าความผูกพันและความรักนั้นมันมีคุณค่าและเป็นกำลังใจต่อชีวิตอย่างไรครับ
ได้โทรศัพท์เนี่ย
ครับแหมพูดดีมากเลยนะครับอ่าคู่
เอาไว้เวลาไป มันก็เอาอะไรส่งมาส่งอะไรส่ง
คุณอาเชิญคุณลุงครับ
ครับผมดีใจมากที่เมื่อวานนี้ได้
โอ้ยยายจะคอที่สุด
ข่าวว่าได้ รับรางวัลชมเชยนะเพราะเมื่อวานนี้เป็นวัน
ยาย ตายไปก็ไม่เสียดายชีวิต
แต่งงานวันที่แปดกุมภาตรงอะ
เวลาไปหาหมอเนี่ย เวลา
โอ้เหรอครับ
มีโทรศัพท์
ครับ
โอ้โหนะฮะครับ
นี่ เห็นยายช็อกไปเลย
เราอยู่ด้วยกันสี่สิบสองปีแล้วครับเราแต่งงานอยู่
สี่สิบสองปีครับโอ้
ครับ
ค่ะ
โหนะฮะคู่ทุกคู่ยากจริงๆเลยนะครับอ่า
ไม่ไม่เคยตีกันนะ
ไม่เคยตีกันด้วยโอ้โหนี่นะฮะคู่รักกันหวานแท้นะครับนะฮะถัดไปเลยครับนี่ครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ก็ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ที่ติดหนึ่งในห้าเนี่ยนะครับของของ รายการประกวดคู่รักที่สุดในโลกเนี่ยนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรพูดแล้วครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยอีกทีหนึ่งนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะแต่ว่าเบื้องหลังคนที่โหวตเข้ามานะคะเราก็สุ่มเบอร์โทรศัพท์นะคะที่ร่วมโหวตกันมาแล้ววันนี้ก็เป็นท่านผู้ชมที่จะมาได้รับรางวัลด้วยนะคะแพ็กเกจถ่ายภาพจากต้นรักสตูดิโอมูลค่า
เยอะเอียงคน
ห้าหมื่น บาทค่ะร้อยตำรวจเอกธนพัฒน์สุขมีค่ะขอเรียนเชิญรับรางวัลทางด้านนู้นเลยนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
นี่ค่ะผู้ชมของเราอีกส่วนหนึ่งนะคะก็ได้รับรางวัลแพ็กเกจถ่ายภาพจากต้นรักสตูดิโอนะคะ
นะครับ เชิญเลยครับ เอาละครับ รางวัลมีอะไรบ้างจ๊ะน้องกระเตนจ๋า
นะคะ เชิญมอบเลยค่ะรางวัลจากแพ็กเกจถ่ายภาพจากต้นรักสตูดิโอค่ะร้อยตำรวจเอกธนพัฒน์สุขมีนะคะ
ที่หนึ่งคือเสื้อขาวนะฮะโอเค นี่ครับ อ่านี่ครับ อันนี้สำหรับผู้ที่โหวตเข้ามานะฮะ
ผู้ชมของเราที่ร่วมโหวตเข้ามานะคะแล้วก็แหวนเพชรจากโมเดิร์นไดมอนด์คุณเจตนารอดผันค่ะ
นี่แหวนเพชรครับโอ้โหนี่ครับขอบคุณนะฮะ
ส่วนอีกรางวัลหนึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือจากเอ
มือถือครับ
เอส มูลค่า สามหมื่น บาทคุณสมใจเรืองศรี
อ่า
ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมกิจกรรมรักเธอที่สุดในโลกกับเรานะคะเรายังมีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปอีกเป็นระยะระยะต้องคอยติดตามดูแล้วกันนะคะและนี่ก็คือผู้ชมของเราแล้วก็ผู้ที่ร่วมโหวตกับเราขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับเอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปหลังโฆษณาครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ